ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันแบบไหนได้สิทธิ์รับเงิน 5,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเราอีกแล้วนะคะวันนี้ทางเราก็จะมาแชร์ข่าวสารทางด้านมาตรการเยียวยานะคะและก่อนที่จะไปฟังข่าวสารนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะวันที่ 27 เมษายน 2563 กระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินเยียวยา 5,000 บาทระยะเวลา 3 เดือนเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ลงทะเบียนไว้ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาถึง 22 เมษายน 2563 ที่ผ่านมาซึ่งในระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 เมษายน 2563 จะโอนเงินเยียวยาเพิ่มอีกจำนวน 1.5 ล้านรายเฉลี่ยวันละ 700,000 รายสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้แต่ยังไม่ได้รับเงินมาตรการเยียวยา 5,000 บาทจากกระทรวงการคลังสามารถตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนได้ที่ www.เราไม่ทิ้งกัน.com นะคะจะทำให้ทราบว่าขณะนี้รายชื่อของตนเองดำเนินการถึงขั้นไหนเมื่อทำการตรวจเข้าไปจะพบ 3 ผลลัพธ์ดังนี้นะคะ 1. ข้อความที่ระบุว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้หมายความว่าได้รับสิทธิ์รอการโอนเงินได้เลยนะคะ 2. ข้อมูลที่ระบุว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบหมายความว่าอยู่ในกระบวนการคัดกรองหรือรอตรวจสอบข้อมูลนะคะ 3. ข้อความที่ระบุว่าไม่สามารถทำรายการต่อได้ลงทะเบียนไม่สำเร็จเนื่องจากข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องนะคะหมายความว่าข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้องสามารถลงทะเบียนใหม่ได้แต่ในขณะนี้นะคะได้ปิดลงทะเบียนไปแล้วจึงสามารถเข้ามาลงทะเบียนใหม่ได้ส่วนระยะต่อไปเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com จะเปิดปุ่มสำหรับผู้ที่กดยกเลิกการลงทะเบียนโดยความเข้าใจผิดนะคะอย่างไรก็ดีสำหรับผู้ลงทะเบียนกรอกข้อมูลไม่จริงรวมถึงกลุ่มที่ไม่สมควรได้รับสิทธิเยียวยาแต่ได้รับสิทธิ์ไปแล้วกระทรวงการคลังได้เปิดเมนูบนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันอีก2แถบเมนูคือ เลือกแถบเมนูสีแดง ยกเลิกการลงทะเบียนหรือยกเลิกการทบทวนสิทธิ์นะคะ เป็นอีกช่องทางสำหรับผู้ที่ให้ข้อมูลไม่จริง โดยหลังจากที่ทีมพิทักษ์สิทธิ์ได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลตรวจสอบพบว่ามีคนจำนวนหนึ่งให้ข้อมูลไม่จริง จึงต้องเปิดเมนูดังกล่าว เพื่อรองรับขณะนี้ มีผู้มาลงทะเบียนยกเลิก ไปแล้วกว่า 9.2 แสนราย ความคืบหน้าสำหรับผู้ขอยื่นทบทวนสิทธิ์ขณะนี้ ยื่นทบทวนสิทธิ์แล้ว 3.2 ล้านคนนะคะ โดยทีม ผู้พิทักษ์สิทธิ์ก็เร่งลงพื้นที่ตรวจสอบและยืนยันตัวตนของผู้ยื่นทบทวนสิทธิ์แล้ว หลายจังหวัดหลายพื้นที่นะคะ ซึ่งมีการลงพื้นที่ทุกวันไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ส่วนกลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติม มีผู้มาลงทะเบียนข้อมูล แล้ว 5 ล้านคน ยังขาดอีก 1.3 ล้านคน ยังที่ไม่ได้เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติม โดยขอให้กลุ่มดังกล่าว มาให้ข้อมูลโดยเร็ว เพื่อประโยชน์ของผู้ลงทะเบียนเองนะคะ เลือกแถบเมนูสีชมพู สละสิทธิ์ เป็นการเปิดช่องทางให้กลุ่มที่ต้องการขอคืนเงินเยียวยาเข้ามาสละสิทธิ์ ซึ่งขณะนี้ได้รับแจ้งว่ามีกรณีผู้ได้รับสิทธิ์เยียวยาสละสิทธิ์ทางครอบครัวต้องการที่จะขอคืนเยียวยาดังกล่าว ขณะเดียวกันยังมีพนักงานรัฐวิสาหกิจ ซึ่งประกอบด้วยอาชีพอิสระได้สิทธิ์รับเงินเยียวยาด้วย ซึ่งกระทรวงการคลังเพิ่งมา ตรวจสอบย้อนหลังเจอเมื่อพบว่าขาดคุณสมบัติ ก็ต้องให้กลุ่มนี้คืนเงิน เพราะจัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยา ส่วน ของการขอสละสิทธิ์นี้มีเพียง 1,300 ราย โดยผู้สละสิทธิ์แล้วจะต้องคืนเงินเยียวยา 5,000 บาท หลังจากขอสละสิทธิ์รับเงินเยียวยาผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน แล้วจะมี SMS แจ้งกับผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ผู้ขอสละสิทธิ์เพื่อแจ้งรายละเอียดช่องทาง ให้ผู้ประสงค์สละสิทธิ์คืนเงินได้ที่ได้รับไปแล้ว ในเบื้องต้นการคืนเงิน สามารถทำได้หลายช่องทางเช่น Mobile Banking ผ่าน QR Code ตู้ ATM หรือไปที่สาขาธนาคารก็ได้ พร้อมกันนี้ ในเดือนถัดไป กระทรวงการคลัง จะตัดชื่อออกสำหรับการจ่ายเงินงวดที่เหลือ และนี่ก็คือข่าวสารสำหรับวันนี้นะคะ ทางเราก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสาร ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ